ถ้าเป็นเรื่องอยากเล่นไหมเนี่ยผมว่ามันก็ชัดเจนตั้งแต่ตอนเขามาอยู่ยี่สิบสามแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่เขามาเนี่ยผมว่าเขาก็ดูมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมไทยนะครับว่าที่นี่ อยู่กันยังไงนะครับแต่ว่าเรื่องของการเล่นฟุตบอลเนี่ยพอเวลาลงไปสนามเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าฟุตบอลมันไม่มีพี่มีน้องถ้าฝีเท้ามันได้เนี่ยมันจะเคารพกันในสนามเองอันเนี้ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ฝีเท้าของเขาโดดเด่นในรอบที่แล้วของ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียแต่ว่ามันสำคัญตรงนั้นครับว่าตอนที่มีการประกาศเรียกเอราวัณเนี่ยคือนักเตะหลักๆในไทยเนี่ยสโมสรเขาไม่ได้ปล่อยตัวเขาบ้านเราเนี่ยติดโปรแกรมไทยลีกแล้วก็รายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยมันแข่งขันไม่ได้อยู่ในช่วงของปฏิทินฟีฟ่าดังนั้นถ้ามันสำคัญที่สุดเนี่ยคือเอราวัณได้โอกาสแล้วก็แสดงฝีเท้าคือคว้าโอกาสที่ทำให้คนเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยก็มีดีพอในนักเตะรุ่นอายุไม่ใช่เพียงแค่รุ่นเดียวกันคือกระโดดข้าม step ไปแล้วนะครับเพราะตอนนั้นน้องอายุสิบแปดก็มาเล่นอยู่ยี่สิบสามแต่คราวนี้มันก็มีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเล่นขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยแน่นอนเฮ้ยชุดใหญ่แล้วนะครับเห็นเพียงแค่เกมสองเกมผมว่าถ้าถ้าเป็นผมมาดูรายละเอียดอ่ะผมมองว่าน้องยังคงต้องพัฒนาต่อเหมือนกันแต่ถามว่าเก่งพอไหมก็เก่งพออยู่แล้วครับไม่งั้นลียงคงไม่ต่อสัญญานะครับหลังจากที่มีข่าวว่าสโมสรหลายทีมอยากจะฉกตัวเข้าไปนะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงอนาคตเนี่ยเป้าหมายโฟกัสของตัวของเอราวัณเนี่ยผมว่าเขามองเรื่องการขึ้นชุดใหญ่แน่เพราะว่าการต่อสัญญาสองปีเนี่ยมันน้อยมากสำหรับนักเตะที่เป็นเยาวชนอายุสิบแปดเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นแบบนักเตะที่มี potential แบบสูงมากเนี่ยสโมสรเขาจะเล็งต่อไว้เนี่ยไม่ใช่แค่นี้แต่คราวนี้ด้วยวัยน้องเนี่ยกับการที่เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้มีชื่อมากมายด้วยซ้ำไปเนี่ยลียงให้เขาสำคัญเนี่ยก็แสดงว่าพื้นฐานเนี่ยเขาก็พอมีดีอยู่แล้วคราวนี้กลับมาที่เรื่องของทีมชาติเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นด้วยซ้ำไปว่าจะเล่นชุดไหนยังไงนะครับประเด็นมันคือว่าเวลาเราขอตัวเข้าไปเนี่ยเราไม่เคยขอตัวเขาในช่วงเวลาที่สโมสรพร้อมจะปล่อยนั่นคือ มืออาชีพอ่ะเขาขอตัวกันคือไม่ใช่ช่วงของ ปฏิทินฟีฟ่าเนี่ยเขาไม่ปล่อยอยู่แล้วเขาก็ต้องปล่อยในช่วงที่โปรแกรมพวกนี้ซึ่งเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราจะเก็บตัวให้มันตรงกับช่วงฟีฟ่าได้ไหมเพื่อให้การทำงานของเราอ่ะมันง่ายกับสโมสรอื่นทั่วโลกเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่ญี่ปุ่นหรือว่าชาติที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะมีการไปตั้งศูนย์นะครับตามประเทศที่อยู่ในแถบที่นักเตะเขาไปค้าแข่งกันเยอะอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปตั้งศูนย์ที่เยอรมันเพื่อเป็นศูนย์รวมของยุโรปที่นักเตะญี่ปุ่นเล่นอยู่ตามลีกต่างๆเนี่ยเขาส่งคนไปดูได้ไปคุยกับสโมสรว่าเดี๋ยวอีก สองสาม เดือนมีโปรแกรมเก็บตัวอย่างนี้นะมีโปรแกรมเก็บตัวที่ไม่ใช่ช่วงฟีฟ่านักเตะที่เป็นคนญี่ปุ่นน่ะของสโมสรคุณคุณใช้ไหมถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยผมขอมาได้ไหมถ้าเขาบอกปล่อยก็โอเคไม่ปล่อยอ่ะก็ไปเตรียมแผนอื่นของบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นซึ่งจริงๆเนี่ยการจัดการของเราอ่ะมันโคตรง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าในไทยอ่ะนักเตะเยอะกว่า ตัวต่างชาติเราไม่ได้เยอะเพราะว่าคนไทยไปค้าแข้งต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีลูกครึ่งเนี่ยก็มีบ้างแต่ถามว่าเรารู้จักจากอะไรรู้จักจากข่าวรู้จักจากโปรแกรมสเกลโปรแกรมที่เป็นการดูฟอร์มนักเตะทั่วโลกคือเราไม่ได้มีโอกาสไปดูฝีเท้าเขาจริงๆดังนั้นเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับโค้ชด้วยไม่ใช่ว่าอิชิไม่เรียกก็บอกว่าเฮ้ยอิชิไม่ได้สนใจไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเหมือนโจนาธานเนี่ยเขาดูเขาไม่ได้ดูแค่ฟอร์มในสนามเขาก็ดูเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องของระบบระเบียบต่างๆว่าเฮ้ยถ้ามาแล้วเนี่ยเวลาพูดแล้วปรับทัศนคติได้ไหมซึ่งโจนาธานแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันยอดเยี่ยมมากเพราะว่าเขาปรับตัวทุกอย่างมันก็ตามมาแล้วก็เห็นว่าบรรยากาศในแคมป์มันก็มีรอยยิ้มนะครับมันไม่ได้เป็นบรรยากาศที่แย่เหมือนตอนที่มีการโพสต์โซเชียลว่าเสียดายทำไมไม่เรียกไม่ติดทีมชาติคือถ้ามาสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยทุกอย่างมันไปได้ฉะนั้นเราอย่าไปคิดอะไรกันมากเรารอเพียงแค่เวลาว่าอะไรที่เหมาะสมแล้วถามว่าวันนี้อิชิจะดูฟอร์มเอราวัณได้ยังไงนั่นคือคำถามนะครับก็ต้องไปหาโอกาสหรือว่าจะมีสักแคมป์หนึ่งไหมที่เรียกมาใน ยู ยี่สิบสาม รอบหน้าก็ได้เพราะว่าเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนก็แวะไปดูเลยนะครับว่าเป็นของจริงขนาดไหนการเก็บตัวกับบรรยากาศที่มีนักเตะที่เข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวรอบสองเนี่ยนิชิกายะจะเรียกตัวจากรอบแรกที่เป็นตัวในลีกหลักๆอยู่ดีนะครับคือมันแทบไม่มีเด็กในลีกของพวก ยู ยี่สิบสาม หรือว่าลีกไทยลีกสองเท่าไหร่มันก็จะเป็นลีกไทยลีกหนึ่งนี่แหละก็จะมาดูความเข้มข้นตรงนั้นถ้าเอราวัณเล่นได้ก็สบายหรือแม้แต่ของบุรีรัมย์เองเนี่ย ยู ยี่สิบ เนี่ยเอราวัณเล่นได้โดยตรงเลยเป็นรุ่นที่ถอยไปได้มากที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้ก็อยู่ที่แนวทางของบุรีรัมย์เพราะว่าเขาเคยเรียกไปแล้วนะครับแล้วสโมสรไม่ได้ปล่อยถ้าโปรแกรมรอบหน้ามันตรงฟีฟ่าเดย์แล้วเขาเรียกอ่ะอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่เขาก็ได้ใช้งานนักเตะที่มีคุณภาพคนหนึ่งแต่ถ้าเขาไม่เรียกเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรอาจจะไม่ตรงแนวทางกับโค้ชก็ได้คือเรื่องข่าวลือเนี่ยผมตัดไปเลยเขาอยากมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนนั้นนะครับส่วนเรื่องว่าเฮ้ยเขาจะฝีเท้าถึงไม่ถึงในการกระโดดไปชุดใหญ่เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวมันจะมีเวทีให้เห็นแต่ไปชุดใหญ่เนี่ยนะตอนนี้คือผมว่าโครงมันได้แล้วนะครับและทุกคนเนี่ยก็มีผลงานที่ตอบโจทย์ที่พวกเราเนี่ยสามารถเห็นด้วยตาได้และตอบตัวเองได้ว่าอิชิเรียกคนนี้อ๋อเออเฮ้ยเคยเห็นเล่นกับทีมนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้แต่ของเอราวัณเนี่ยมันไม่มีซึ่งอันเนี้ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับโค้ชด้วยว่าเราเองก็หาข้อมูลไม่ได้เขาอาจจะหาได้ลึกกว่าเราแต่ก็ไม่ได้ง่ายที่จะดูเพราะว่าณตอนนี้เอราวัณเองไม่เล่นในทีมชุดใหญ่ของลียงมันไม่ได้มีการถ่ายทอดให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจจะไปดูอีกทีนึงว่าผมพอหาช่องทางในการที่จะเอาฟอร์มของเขามาให้ดูได้จริงหรือเปล่านะครับว่าที่ผ่านมาที่เราไม่เห็นกันเนี่ยฟอร์มของเอราวัณเป็นยังไงและการลงเล่นกับลียงช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงเพื่อตอบคำถามนะครับว่าเอราวัณพร้อมจริงไหมถึงชุดใหญ่แต่ชุดเยาวชนเนี่ยผมตอบคำถามไปเลยว่าเขาพร้อมในการลงเล่นอยู่แล้วครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ